สวัสดีครับผมขอนำทุกท่านมารับชมฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้จะแข่งจริงค่ำคืนวันพุธที่ 4 พฤษภาคมเวลาตี 2นะครับจะถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง B Sport 1 ให้เราแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันนะครับแมตช์นี้เป็นแมตช์จำลองขึ้นมาผ่าน FIFA 22 โดยการฝึกภาคบรรยายโดยแอดมินเก่ง PC Gamer นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยแฟนๆทั้ง2ทีมไว้ล่วงหน้าเลยครับชมแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้กันด้วยนะครับผม หลังจากที่จบเกมแรกนะครับที่บ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับคู่นี้ในการสู้กันเป็นเกมสุดมันอย่างแท้จริงครับเพราะว่า เกมแรกในรอบรองที่เจอกันนี้ก็มีประตูรวมทั้งหมดไปถึง 7 ประตูนะครับโดยเป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยที่เอาชนะเรอัลมาดริดไปได้อย่างสุดมันด้วยสกอร์ 4-3 นะครับเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญสุดมันในรอบรองชนะเลิศในนัดที่ 2 อย่างแน่นอนครับเราต้องมาดูกันว่า 2 ทีมนี้ทีมใดจะผ่านเข้าไปสู่ รอบชิงชนะเลิศในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำ ฤดูกาลนี้แหละครับผม รอกันสักครู่ครับจะมาดูรายชื่อของทั้ง 2 ทีมว่ามีผู้เล่น11ตัวจริงเป็นใครบ้างนะครับ ฝั่งของเรอัลมาดริดครับประตูเป็นทิโบกุตัวครับกองหลังมีดานี่กาบาคาวเอเดมลิตาดาบิดอาราบาฟลอมเดียกลางมีโทนิโคสกาเซมิโรลูก้าโมดริชนะครับส่วนสามประสานครับเป็นมินิซุสจูเนียร์คาริเบซม่าแล้วก็โรดิโก้นะครับ นี่คือฝั่งของ เรอัลมาดริดครับ ตัวผู้เล่นอาจจะไม่ ตรงไปบ้างประการใดต้องขออภัยนะครับ นี่ครับทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขา สกอร์รวมนำห่างอยู่1ประตูนะครับจากเกมนัดแรกครับ มาดูฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับประตูเป็นเอเดสันครับกำลังมีชาวคันเซโลรูเบนดิอาสอัมดิดลาปอสแล้วก็ซิเชนโก้นะครับด้านกลางมีเบโรซิวาโรดี้เควินเดบรอยสามประสานครับฟิลฟอร์เดนกาเบลเชซุสแล้วก็ริยาดมาเรสครับ 4-3-3 เช่นเดียวกันของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ เชียร์ทีมไหนคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับแล้วก็ โต้แย้งกันด้วยถ้าคำที่สุภาพนะครับครับเกมเริ่มครับเป็นมาดริดเจ้าบ้านได้เริ่มก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับแมนซิตี้ทีมเยือนบุกจากขวาไปซ้าย บอลของมาดริดตอนนี้ตามอยู่1ประตูนะครับสกอร์รวมตอนนี้3-4ครับมาดริดตามอยู่1ลูก ครับวินิซิอุสพลิกมาแล้วเปิดมาตรงกลางแล้วโมดริชรอจะบอลเล่ครับติดโรดี้สกัดได้ก่อนเจ้าบ้านเร่งเกมชัดเจนหากดูทีมเยือนมาเลสให้กับเดบรอย กาเซโลสู้กันเร็วแน่นอนนะครับเกมคู่นี้เดบรอย มาเลสเดบรอยตักเข้ามาที่เคซุสเจอกับปริเตาเคซุสดีดขึ้น มาเลส ดูเคซุสมาถึงเควินเดอบรอยครับซัดติดบล็อกของคาซิโร่ยังได้อยู่แล้วมาเลสหยอดมาโฟเดนเป็นมงของอาราบาเคลียร์มาก่อนเบนเซม่าจะตั้งเจอแมนซิตี้บีบครับลาปอต โรเด้ คืนรูเบดิอาส ขึงเลยนะครับทีมเยือนโฟเดนตัดมาเจอเสียบหนักๆของโทนี่โครสยังได้อยู่แล้วไหลมาโรดี้บอลถึง <laughs> โอ้เรียกได้ครับฟลองเมนดี้ โอ้เร่งเกมมากครับฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการจะ บุกมาชนะมาดริดถึงถิ่นเบอร์นาบิวให้ได้นะครับ นำอยู่หนึ่งลูกก็สบายใจไม่ได้กับเบนเซม่ามาดริดตัดได้โรดิโก้ พักที่เอเดมลีเตาคืนกลับมาก่อนฟลองเมนดี้ โคลส กาซิมโลชี้ขยับขอเบนเซม่ามาเชื่อมเกม ขยับผ่านตำแหน่งครับไหลมาทางซ้ายที่จอคาเซโล มาเลสให้กับเดบรอย คืนจอคาเซโลให้มาเลสได้ใช้ความเร็วกดดันฟลองเมนดี้เกี่ยวได้ครับเอาบอลลงแล้วเจอปิดช่องทางจ่ายบอลต้องคืนของทีโบกุตัวโอ้โหเจอบีบมงมาแล้วโรดี้พักให้มาที่คิวเดบรอย ดีจะเข้ามาจอคาเซโลมีมาเลสจุดแถว2ไหลมาถึงเบโดซูบาแล้วเบโดซูบาโอ้โห ชิงกับเคซุสก็เข้ามือของทีโบกุตัว โอ้เกือบไปนะครับมาดริด เจอปิดช่องทางการจ่ายบอลแล้วครับเล่นยากเลยนะครับเบนเซม่า โรดิโก้เอามาลูกาโมดิช แล้วมาที่โทนี่โคสฟลองเมนดี้เล่นกับโคลสถึงเบนเซม่าไหลออกมาที่วินิซิอุสไม่มีช่องยิงแต่งมาโอ้โหเปิดนะครับมาติด เกซุสช่วยอาราบ้ามาใหม่โทนี่โครสเรามีช่องของเบนเซม่าโอ้โห เอเดสันนะว่าใช้ขาเซฟช่วยฝั่งแมนซิตี้ไปได้ดูขยับผ่านช่องของเบนเซม่า หลุดกับดักล้ำหน้ามาแล้วด้วยครับแต่ว่ามีเอเดสันประกันด่านสุดท้ายครับโอ้โหใช้ขาช่วยเซฟไปได้มาดริดได้ลุ้นเตะมุมต่อแล้วครับ ดาบิดอาราบ้า เปิดด้วยซ้ายเปิดโอ้โด่งๆมาเล็งที่เบนเซม่าแต่ว่าเป็นจุดที่เอเดสันได้เปรียบ ปล่อยบอลให้กับลาปอสแล้วครับโฟเดน เคซุส กลับมาที่เควินเดบรอย เดบรอยยังไม่ได้ที่จะเร่งเกมมากนะครับวันนี้ มาเลสเชื่อมกับเดบรอยให้มาเลสปล่อยมาถึงโรดี้แล้วเควินเดบรอยมาตวัดโอ้โหเล็งเพื่อนมาติดบีเราสุดท้าย มาเลส ให้เดบรอยซัดไกลครับ ล็อกเลยครับมาดาวิดอาราบ้าแล้วคาเซโลเติมมา วนออกมาใหม่ก็จะถึงเส้นหลังแล้วบอลยี่เรียบร้อยให้ชอคานเซโล ย้อนกลับมาที่เควินเดบรอย เฮซุส โยกมาแล้วสอง <laughs> ติดดาบิดอาราบาครับต่อเข้าทางของลูก้าโมดริช เราดูตักข้ามมาที่วินิซิอุสแล้วครับโรดิโก้แล้วไหลมาที่คาริเบนเซม่า โอ้โอกาสว่า 1-1 ที่ของเบนเซม่าก็ยังยิงให้ทีมนำไม่ได้ครับในเกมนัดที่2โอ้น่าเสียดายครับเบนเซม่าแล้วแมนซิตี้เราจังหวะที่มาดริดยังทำไม่ได้มาเลสจี้มาเจอกับอาราบ้ามาเลสผ่านไม่ได้แล้วครับ ฟลอเมนดี้ สู้กันสนุกนะครับคู่นี้ ประตูยังไม่เกิดขึ้นในเกมนัดที่2โรดิโก้ออกมาที่คาวาคาว แต่งจะมาตรงกลางคาซิโลแล้วเบนเซม่าแต่งเข้าขวาปั่น <laughs> โอ้ติดเซฟของเอเดสันอีกครั้งหนึ่งโอกาสมากมายของคาริเบนเซม่าครับโอ้แล้วยิงมาที่เอเดสัน ยืนตำแหน่งดีเหลือเกินครับปฏิเสธอีกครั้งหนึ่งลูกยิงของคาริเบนเซม่าครับโอ้โห มีโอกาสมากกว่าแมนซิตี้แล้วครับมาดริดแต่ยัง ยิงประตูให้ออกนำไปก่อนไม่ได้ในเกมนัดที่2เลยครับ อาราบ้าเปิดมา วงทิ้งออกมาได้เลยครับโรดิโก้ อาราบ้า เลือกมาเบนเซม่าโยก ลาบอสไม่ให้ไปทางขวาครับแย่งคืนกลับมาได้ซิตี้ โฟเดน ดีแบโดซิลวาเชื่อมกับโรดี้ให้เรียบร้อย ไหลต่อแล้วครับดูมาเลส ไม่ฝืนรอโรดี้ช่วยคานเซโลให้มาเลสแล้วดีดมาเกซุสออกมาถึงคานเซโลในเขตโทษมีอาราบ้าครับ <laughs> โอ้วันนี้ว่าดักจังหวะสุดท้ายได้พอดีพอดีเลยครับอาราบ้าจะเข้าไปในเขตอันตรายแล้วครับคานเซโล เราดูใจความเร็ว speed มา เปิดย้อนกลับมาเบนเซม่าโขกตั้งแล้วไม่ได้กดดันเดนสันเท่าไหร่เลยครับ ครึ่งแรกทด1 นาทีครับ ดูสู้กัน ต่างฝ่ายต่างหาจังหวะเข้าทำแล้วครับมีโอกาส ทีมใดพลาดนี่ก็ ดีอาจจะโดนสูงโอ้โหแล้วมาดูเคซุส ครับเลือกแต่ง หนีมิลิเตามาแล้วไหลมามาเลสเปิดมาเสาแรกกูตัวชกมาแล้วโอ้ช่วยเคลียร์ไปก่อนครับโทนี่โคสแล้วจบครึ่งแรกครับ โอ้เสมอกันอยู่ด้วยสกอร์0-0แต่ว่าการสู้กันครับ แย่งพื้นที่บีบหาจังหวะหาช่องกันนี่ถือว่าทำได้สุดยอดทั้ง2ทีมนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับจะมา รับชมกันต่อในครึ่งหลังอีก45นาทีครับในการสู้กันระหว่างเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เดี๋ยวก็เจอกันนะครับพักสักครู่เดียวครับ เอาละครับสัญญาณกลับมาครับมาชมกันต่อในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในรอบ รองชนะเลิศนัดที่2นะครับคืนวันพุธที่4พฤษภาคมเวลาตี 2นะครับซิตี้ขึ้นทางซ้ายโฟเดนเจอคาวาคาครับดักลูกจะจ่ายเมื่อสักครู่เบนเซม่า โรดิโก เบนเซม่าเบิร์นในกับวินิซิอุส ทางซ้ายมีขยับเติมให้ขาดเกินโอ้โห โทนี่โคส เรียก ใบเหลืองเป็นจาคาเซโร่ครับที่โดนครับ พอถึงก่อนนะครับโทนี่โคสแต่บอลนี่แล้วกันเซโร่นี่ก็จะ สไลด์กวาดบอลนะครับแต่ว่าเอาไป กลางแล้วไปทำฟาวใส่โทนี่โครสนะครับ ฟรีคิกของ เรอัลมาดริดครับ ถ้าจบด้วยสกอร์มาดริด 1-0 นี่ก็ต้องต่อเวลาครับสำหรับคนนี้แต่ถ้าเสมอกัน 1-1 ก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบชิงแล้วครับ แบร์โดซิวาให้มาจาเบลเซซุส ซินเซนโก มาดูครับดูแบร์โดซิวาครับไหลมาที่โฟเดน มาทางซ้ายดวลกับมิลิเตาโฟเดนย้อนกลับมาซินเชนโกเปิดติดมิลิเตาแล้วครับโอ้โห สุดท้ายบอลไปโดนแขนซินเชนโกด้วยครับ ฟรีคิกของ เรอัลมาดริด
Va a entrar un refuerzo desde el banquillo del City.
ก็ทายผลกัน บันเทิงไปก่อนนะครับแฟนๆทั้ง2ทีมก็มีเปลี่ยนตัวครับ
A descansar a la banda con el 47, Foden.
แมนเชสเตอร์ซิตี้ส่งราฮีมสเตอร์ลิงลงมาแทน ฟิ ลโฟเดนนาทีที่ 53ครับ
Entrará en su lugar con el 7, Sterling.
สกอร์แบบนี้ก็สบายใจไม่ได้นะครับกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลา กับลูก้าโมดริช เบนเซม่าเล่นกับโรดิโก มาดริดพยายามหาทางหาช่องเจาะให้ได้นะครับคาบาข้าว เบนเซม่าที่โรดิโก้บังอยู่เลือกคาเซมิโร่ให้มาถึงโรดิโก้แล้วเบนเซม่าไหลมาโทนี่โคสโอ้โห แล้วเอเดสันหัวทิ้งมาก่อนแล้วครับเห็นมาโมดิชตั้งมาติดแบโดซิวา เฮซุสให้ยาวไปแล้วครับโทนี่โคส มาเบนเซม่าขึ้นโทนี่โคสแล้วไหลมาที่วินิซิอุสปั่นเขาโค้งโอ้โหย้อยๆด้วยครับมาโอ้1-0ครับมาดริดได้ประตูขึ้นนำแล้วครับจาก วินิซิอุสจูเนียร์ครับนาทีที่60ครับโอ้ประตูที่พวกเขารอคอยครับ ถ้าหน้าวันนี้ก็เป็นกันว่าเสมอกันอยู่ที่4-4แล้วครับเพราะว่าไม่มีกฎ ประตูทีมเยือนแล้วนะครับเท่ากันหมดแล้วครับตอนนี้2เกมสกอร์รวมครับ4-4ครับโอ้โหคู่นี้ โอ้ต้องชมครับนิ่งเลยกันครับลูกนี้ของวินิซิอุสครับ เห็นเอเดอร์สันออกมาไกลๆนี่โดน คล้ายๆปั่นโค้งข้ามตัวเข้าไปอย่างสวยงามนะครับครับ 1-0 ครับเจ้าบ้านขึ้นนำแล้วครับ เป็นแบบนี้ก็ จบด้วยสกอร์แบบนี้นี่ก็ต้องลุ้นกันถึงต่อเวลาแล้วครับ แต่ว่าก็ยังเหลือเวลาอีกเยอะสำหรับทั้งสองทีมครับเอาแล้วดูจะมีแรง ขับเคลื่อนมากขึ้นกว่าเดิมชัดเจนนะครับ โทนี่โครสมาเบนเซม่าแล้วโอ้โหว่าไม่รู้ใจกันช็อตเมื่อสักครู่พยายามจะให้แบบ เซนส์ของเบนเซม่านะครับเพื่อนขยับไปไม่ตรงจุด โทนี่โครส แมนซิตี้ดูจะเก็บบอลไม่ได้เบนเซม่าซัดติดแล้วบอสครับเบนเซม่าเดบรอยคืนดูเบเดียส ชาคาเซโลออกมามาเลส เจอบีบต้องคืนก่อนครับมาเลส ต่อที่เควินเดบรอย เดบรอยทะลุช่องมาโอ้แล้วหลุดมาเลยครับกาเบรียลเชซุสปั่นโอ้โห ซ้ายของเชซุสครับตีเสมอได้ครับเป็น1-1ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สกอร์รวมนำเป็น5-4ครับโอ้โหดูครับลูกจ่ายของเควินเดบรอยครับ โอ้สุดยอดแล้วต้องชมเคซุสว่านิ่งพอแล้วเยือกเย็นจริงๆครับ ดูจ่ายของเดบรอยครับ ตัดมาพื้นที่ว่างครับเคซุสแต่งนิดเดียวแล้วปั่นด้วยซ้ายครับโอ้โหดิโบกุตัว มาเจอช็อตนี้ของเคซุสครับ หากครับตีเสมอได้ใช้เวลาไม่นานครับแมนเชสเตอร์ซิตี้1-1ครับเกมนี้ โอ้นี่ครับแม่บอลคุณภาพเลยครับแม้จะมีประตูน้อยแต่ว่าจังหวะ ต่อสู้กันครับ แต่ละจุดนี่มีส่วนสำคัญอย่างมากสำหรับรูปเกมที่จะเกิดขึ้น หากวินิซิอุส เล่นกับโทนี่โครส มาดริดต้องการ1ประตูเพื่อที่จะยื้อให้ได้ก่อนครับแล้วทะลุช่องมาโอกาสได้ซัดโอ้โหแล้วเซเดซันโง่โมงกันยังไม่ได้ครับมาดูครับยัง 1-1อยู่ โอ้โหหลุดมาครับ ตามไปซ้ำนี่ก็เป็นเอเดสันที่ลุกขึ้นมาปัดไว้ได้ทันนะครับแล้วเปิดมา ออกมาแถว2โรดิโก้สัตติดบล็อกแล้วครับ มาเลส ออกมาสเตอร์ลิง ครับขอ เอาบอลไว้กับตัวก่อน รอเบโดซิวาเฮซุส คืนเบโดซิวาเอามาที่สเตอร์ลิง สเตอร์ลิงย้อนคืนซิเชโก้ มาที่เบโดซิวาเคซุสมาในเกตโทษตัว ไม่ผ่านอาราบ้าแล้วครับ เบนเซม่า เนี่ยการจ่ายบอลนี่โอ้โห ซิตี้126นะครับมาดริด110จ่ายบอลผ่านสำเร็จนะครับ แล้วมาดูโรดิโก้ เปิดเอามาแล้วเบนเซม่าไปหนุนแบบนี้ โมดิชเปิดติดซินเชนโก้ครับ โอ้มีฟ้องเมื่อสักครู่เป็นฟรีคิกของ เรอัลมาดริดครับนอกกรอบเขตโทษ จังหวะนี้ต้องเน้นๆแล้วครับอาราบ้าขึ้นมา กำลังจะเข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายถ้าจบด้วยสกอร์นี้ก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ
Cambio en el Madrid.
ครับมาดริดมีเปลี่ยนครับ ส่งอาเซนซิโอครับลงมาแทน วินิซิอุสจูเนียร์ครับ แล้วฝั่งของซิตี้ส่งกุลกันมาแทนเควินเดอบรอย ครับฟรีคิกของมาดริดเบนเซม่าขยับแล้วเป็นโค้ชเปิดมาแล้วได้โขกโอ้โห ว่าเมื่อสักครู่เป็นโทนี่โคสครับขออภัยเราคาซิโร่ได้หม่งเนี่ยไปติดเอเดสันครับเซฟได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็โอ้โหมาดริด ยังแซงไม่ได้นะครับมาดู ซิตี้มาเลสให้กุดูกัน มาแทนเควินเดอบรอย เอาครับรอที่จะเล่นกับคานเซโลแล้วหลุดมาแล้วกุดูกันเปิดมาได้ซัดบ้างครับโอ้โหเคซุสโอ้ โหก็จะเกือบจะแซงเป็น 2-1 ครับซิตี้แต่ก็ทำไม่ได้เบนเซม่าตั้งไปด้านหน้าไม่มีใครเลยครับวิดิอัส ขึ้นไปขึงใหม่ครับซิตี้ซินิโก้ เอาบอลไปไว้ฝั่งของมาดริดสลิงคืนเจอเสียบจากด้านหลังแล้วเบโดซิวา โอ้ซ้ายครับว่า ต้องมีเหลืองย้อนครับอาราบ้า ว่าไปเล่นงานหนักนะครับสเตอร์ลิงเสียเครื่องบอลนี่โดนเลยนะครับ เอาครับมีเปลี่ยนส่งแจ็คกิดิชลงมาแทนบิยัตมาเรสครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นาทีที่87 ในมุมของซิตี้เปิดมาโด่งๆแล้วได้สะบัดโอ้โหเชซุส ติดเซฟของทีมโกตัวครับจะปิดเกมให้ได้ครับซิตี้ ยัง 1-1 อยู่ครับในเกมนัดที่2สกอร์รวมครับ5-4ครับสเตอร์ลิงลงมาเตะมุมทาง ฝั่งขวานะครับเราดูเล่นกับกุรกันโยกแล้วก็หยอดเข้ามาเป็นฝรั่งบดีโหม่งตั้งแล้วบอลตกพื้นโมดิชทด4 นาทีครับ ลาปอตให้มากุรกันออกมาสเตอร์ลิงแล้วเคซุสโอ้โหมาได้ ซัดก็ติดบล็อกของดาบิดอาราบ้าแล้วครับ มันติดแค่หลีกขาไปหน่อยครับบอลของเคซุสยิงก็ไม่รอดขาของอาราบ้าด้วย มาดริดเนี่ยต้องการ1ประตูก่อนนะครับเพื่อยื้อต่อแต่ว่าแมนซิตี้จบตอนนี้ก็เพียงพอครับเปิดมาแล้วได้สะบัดชนคานครับโอ้โหแล้วซับไม่ได้ครับโอ้โหซิตี้จะปิดเกม กับเบนเซม่าบักต้องเร่งไปข้างหน้าแล้วครับเหลือ นาทีสุดท้ายเบนเซม่าไหลต่อมาอยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับจะเลือกอย่างไร อาเซซิโอ คืนเบนเซม่าแล้วก็เป่าจบเกมครับเป็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมาดริดเสมอกันไป1-1ครับถ้าจบแบบนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ผ่านเข้าสู่รอบชิงแล้วครับอย่างไรก็อย่าลืมไปรับชมของจริงกันด้วยนะครับไว้มีโอกาสมาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้าแมตช์นี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ